ตอนที่ 1125 เมื่อฟังจากคำพูดของจระเข้เบญจธาตุแล้ว หลิงหยุนและผู้พยากรณ์เองก็ได้แต่หันมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าแปลกๆเหมือนกัน เพราะถึงอย่างไรบรรพบุรุษที่หนึ่งกลับไม่ได้สนใจมองไปยังหยาเอ๋อที่เป็นจุดประสงค์ของการสร้างสถานที่แห่งนี้ทว่ากลับมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่เหมือนกับคนรู้จักยังไงอย่างนั้น คิดมากเกินไปแล้วนาหลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา คนรู้จักกันหรือ เกิดมาข้าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอีกฝ่ายเลยด้วยซ้ำแล้วจะให้ไปรู้จักกันได้ยังไงกัน สิ่งเดียวที่เขาคิดได้คือ อีกฝ่ายคงจะมองเห็นกายราชันของเขา ก็ใช่ แต่มันแปลกๆจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เพราะว่าหลินเทียนและฝ่ายตรงข้ามนั้น มาจากคนละห้วงเวลากันด้วยซ้ำมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรู้จักกัน หลิงหยุนได้ยักไหล่ของเขา พร้อมกับพูดว่า ถึงอย่างไรเจ้าหนูนี่ มันก็ท้าทายสวรรค์เกินไป ขนาดบรรพบุรุษที่หนึ่งก็ยังให้ความสนใจกับเขา มันก็ใช่จระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อว่า ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น หลินเทียนได้หันมองออกไปทางทั้งสองคน โดยที่เขาไม่พูดอะไรต่อ และเลิกคิดถึงเรื่องคันชองความลับสวรรค์ เพราะถึงอย่างไร มันก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขา ประกายแสงอันเจิดจรัสได้สาดส่องออกมา ก่อนที่มันจะโคจรอยู่ในรอบพื้นที่ ไม่ต่างจากภูตตัวน้อย แสงที่ส่องประกายออกมาจากคันช่องความลับสวรรค์ที่อยู่ภายในร่างกายของหยาเอ๋อยิ่งสว่างมากขึ้น ขณะที่กลิ่นอายของนางได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หญิงสาวที่ยืนอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเอง ก็ยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมาเช่นเคย ช่วงเวลา3 วันก็ได้ผ่านไปในพริบตา วันนี้เป็นวันที่คันช่องความลับสวรรค์ได้เข้าสู่สภาวะสมดุล ท่านบรรพบุรุษณนี่ นางได้หันมองออกไประหว่างที่สัมผัสได้ว่าระดับพลังของนางในตอนนี้อยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่หนึ่งแถมคันช่องความลับสวรรค์เองก็ยังประสานเข้ากับร่างกายของนางอย่างสมบูรณ์ทำให้นางสามารถใช้ได้ตามใจชอบ สิ่งที่นางสนใจที่สุดคือ ตัวของคันช่องนี้ เพราะว่ามันมาจากแก่นพลัง และก็กะโหลกของบรรพบุรุษที่อยู่ตรงหน้า หญิงสาวเองก็ตระหนักดีว่าหย่าเอ๋อกำลังคิดอะไร จึงได้ส่ายศีรษะของนางอย่างนุ่มนวล หย่าเอ๋อหลังจากนี้ก็ฝากคันช่องความลับสวรรค์ไว้กับเจ้าด้วยละกัน นางได้หันมาออกไป พร้อมๆกับพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า หลังจากนี้ก็ให้เจ้าช่วยติดตามชายผู้ที่เจ้านำเข้ามาด้วยนะ หืม ติดตามคนที่ข้าพาเข้ามาด้วยงั้นหรือ หย่าเอ๋อได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป พลางถามต่อว่า หลินเทียนงั้นหรือ มันเป็นคำขอของข้า หญิงสาวได้ตอบกลับไป อย่าเอ๋อได้แต่ผงาไป เพราะว่าคำขอที่บรรพบุรุษว่าเอาไว้ มันกลับกลายเป็นต้องให้เขาติดตามหลินเทียน ซึ่งนี่ทำให้นางต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก และไม่เข้าใจเลยว่าทำไมบรรพบุรุษที่หนึ่งจึงได้ให้ความสำคัญกับหลินเทียนมากขนาดนี้กัน หญิงสาวได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่สงสัยและตกตะลึงของหยาเอ๋อพร้อมกับพูดออกมาว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกหยาเอ๋อได้แต่อ้าปากค้างไป นางได้ถามออกมาว่า ติดตามเขางั้นหรือนะนี่ การที่จะให้นางติดตามเขาไปแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่จะทำให้หลินเทียนรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะถึงอย่างไรนางและเขาก็เป็นเพศตรงข้ามกัน หากว่าไม่ได้มีเหตุผลพิเศษอะไร แล้วจะให้นางติดตามเขาไปได้ยังไงกัน ไม่ต้องติดตามเขาขนาดนั้น แต่ยามที่เขาต้องการอะไร ก็ช่วยทำนายให้กับเขา พยายามช่วยเหลือเขา หญิงสาวได้พูดออกมา ไม่มีปัญหาอะไรเจ้าค่ะ ท่านบรรพบุรุษ เพราะต่อให้ท่านไม่พูด รุ่นเยาว์ก็คิดจะทำเช่นนั้นอยู่แล้ว อย่าเอ๋อได้พยักหน้าให้ พร้อมทั้งพูดต่อด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจ พางอดที่จะถามออกมาไม่ได้ว่า แต่ว่าทำไมท่านถึงได้ เป็นเพราะสำหรับนางแล้ว นอกจากอาจารย์ หลินเทียนก็เป็นคนที่สำคัญที่สุด ตราบใดที่เขาเอ่ยปาก นางก็จะพยายามช่วยให้ถึงที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้นางสับสนก็เป็นเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่บรรพบุรุษที่หนึ่งจะเคยเห็นหลินเทียนมาก่อน และทำไมจึงได้ขอให้นางช่วยเหลือเขา การที่จะให้นางทำนายทุกอย่างด้วยคันช่องความลับสวรรค์ไม่ว่าเขาต้องการอะไร นี่มันจึงทำให้นางรู้สึกเหมือนกับว่าเชื้อสายของผู้พยากรณ์และคันช่องนี้เกิดมาก็เพื่อหลินเทียน ประกายแสงอันเจิดจรัสได้สาดส่องออกมา ขณะที่ร่างกายของบรรพบุรุษค่อยๆจางลง สีหน้าของหยาเอ๋อจึงก็เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พลางส่งเสียงออกมาว่า ท่านบรรพบุรุษ นี่ท่าน จิตวิญญาณที่ทิ้งเอาไว้ มันไม่สามารถคงอยู่ได้นานนัก มันกำลังจะสลายหายไป นางได้สบสายตากับหยาเอ๋อพร้อมกับพูดออกมาว่า ใช้คันช่องความลับสวรรค์ให้ดี ข้าเชื่อว่าเจ้าจะสามารถเชี่ยวชาญมันได้ในอนาคต อย่าลืมช่วยเหลือเขา เวลาของข้าเหลือไม่มากแล้ว เจ้าออกไปเถอะ นางได้หันมาออกไปจากด้านนอกม่านพลัง และพูดต่อว่า เชิญเขาเข้ามา อย่าเอ๋อถึงกับงงงเป็นในทันที ก่อนจะเก็บความรู้สึกสงสัยเอาไว้ พร้อมกับทำความเคารพออกมาและพูดว่า รุ่นเยาว์จะจดจำคำสอนของท่านเอาไว้ภายในใจ มันเป็นเพราะอีกฝ่ายเป็นจิตวิญญาณที่ถูกทิ้งเอาไว้ ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะได้พบกันอีก นางได้ก้าวถอยออกไปอย่างช้าๆ ก่อนจะหันหลังเดินออกไปทีละก้าว นี่จึงทำให้นางได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของพวกเขาอีกครั้ง ในที่สุดก็ออกมาแล้ว หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมาจระเข้เบญจธาตุที่กำลังจ้องมองไปยังหยาเอ๋อได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจว่า แปลกๆแฮะ ดูเหมือนว่าจะมีพลังสัจธรรมที่เข้มข้นขึ้น หลินเทียนที่กำลังจ้องมองไปทางนางเอง ก็ตระหนักได้ถึงจุดนี้ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา อย่าเอ๋อเป็นเช่นไรบ้าง ผู้พยากรณ์ได้ก้าวเข้ามา เจ้าค่ะ ท่านบรรพบุรุษได้ส่งมอบคันช่องความลับสวรรค์ให้กับศิษย์แล้ว ศิษย์เองก็ได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนปรินิพพานแล้วด้วย หลังจากนั้นนางก็ได้หันมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าแปลกๆพร้อมกับพูดต่อว่า ท่านบรรพบุรุษเชิญเจ้าให้เข้าไปด้านในน่ะ หืม ข้างั้นหรือ หลินเทียนได้แต่ผงะไปพลางหันมองไปยังม่านพลังและพูดขึ้นมาว่า ให้ข้าเข้าไปข้างในงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนรวมถึงผู้พยากรณ์ต่างก็พากันโง่งมไปในทันที เพราะว่าการกระทำเช่นนี้มันหมายความว่าอีกฝ่ายต้องการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับหลินเทียนเท่านั้นทำไมจึงได้เป็นเช่นนั้นกัน ท่านมีเวลาเหลืออยู่อีกไม่มากแล้ว รีบเข้าไปเถอะอย่าเอ๋อได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าแปลกๆออกมา หรือว่าอีกฝ่ายต้องการจะถามเกี่ยวกับกายราชันของเขางั้นหรือ เขาได้แต่นิ่งไปด้วยสีหน้าที่งุนงง ก่อนที่เขาจะพยักหน้า แล้วสั่งให้เสี่ยวไต้สู่รอเขาอยู่ที่ด้านนอก ก่อนที่เขาจะก้าวเดินเข้าไปภายใน จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆได้แต่มองออกไปด้วยสายตาแปลกๆนะนี่ข้าคิดว่ามันแปลกจริงๆนั่นแหละทำไมหลินเทียนจึงได้ดูพิเศษสำหรับนางกันจระเข้เบญจธาตุได้หันมองออกไปทางหยาเอ๋อพร้อมกับถามต่อว่าแม่หนูน้อย แล้วบรรพบุรุษว่าอะไรบ้างงั้นหรือ ใช่แล้วบรรพบุรุษรูปงามท่านนั้นท่านว่าอะไร หลิงหยุนได้พูดต่อข้าหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับหลินเทียนน่ะ ผู้พยากรณ์เองก็ได้หันมองออกไปทางนางเช่นกัน เพราะว่าท่าทางที่บรรพบุรุษมีต่อหลินเทียนนั้นมันแปลกเอามากๆ ไม่มีอะไร ท่านแค่บอกให้ข้าช่วยเหลือเขาก็เท่านั้น อย่าเอ๋อได้ส่ายศีรษะและไม่ได้พูดอะไร มันเป็นตอนนี้เองที่หลินเทียนได้ก้าวเข้าไปภายใน พร้อมทั้งพบกับบรรพบุรุษที่หนึ่งอีกครั้ง ท่านผู้อาวุโส หลินเทียนได้พูดออกมา และกำลังเตรียมจะโค้งคำนับ เพราะถึงอย่างไรเขาก็ต้องให้ความเคารพอีกฝ่าย อย่างไรก็ตาม มันเป็นตอนนี้เองที่ประกายแสงได้ถูกส่งออกมาจากพื้นที่โดยรอบ พร้อมทั้งตึงร่างของเขาเอาไว้ และทำให้เขาไม่สามารถโค้งตัวลงได้ นี่จึงทำให้เขาได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา ท่านผู้อาวุโส นี่ท่าน อีกฝ่ายหยุดไม่ให้เขาทำความเคารพ มันเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่มานานขนาดไหน และแม้ว่าจะมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกับหญิงสาวอายุ 27-28 ปี ซึ่งไม่มีกายหยาบ แต่ก็ยังถูกลายล้อมไปด้วยประกายแสงศักดิ์สิทธิ์อย่างเข้มข้น นางได้หันมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่ราบเรียบเช่นเคย ทว่าภายในส่วนลึกกลับเป็นประกายออกมา นางได้มองไปทางหลินเทียนอยู่นาน ด้วยร่างกายที่จางลง ก่อนที่นางจะพูดขึ้นมาว่า ภายในดินแดนหลับไหล มีสิ่งที่เจ้าต้องการ ระหว่างที่เขากำลังแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจอยู่นั้น นางก็ได้โค้งตัวคำนับให้กับเขาเล็กน้อย นี่ท่าน สีหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปโดยทันที ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งในช่วงเวลาก่อนหน้านี้กลับโค้งคำนับให้กับเขางั้นหรือ แสงสว่างได้สาดส่องลงมา ขณะที่ร่างกายของนางได้เริ่มปริแตก ผุบ เสียงได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่ร่างของนางจะสลายหายไป กลายเป็นประกายระยิบระยับเท่านั้น ณนี่ หลินเทียนได้แต่แน่นิ่งไป ด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก มันเป็นเพราะท่าทางของอีกฝ่ายมันดูผิดปกติเป็นอย่างมาก และมันเป็นตอนนี้เองที่ประกายแสงระยิบระยับได้สลายหายไป พร้อมๆกับม่านพลังที่รายล้อมพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ที่แม้จะไม่สามารถมองเห็นภาพหรือได้ยินเสียงที่อยู่ด้านในได้ แต่ก็พบว่าม่านพลังกำลังแตกสลายไป ก่อนที่จะได้พบกับร่างของหลินเทียนอีกครั้ง เหลือเพียงเจ้าเพียงคนเดียวแล้วงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้หันมาออกไป พร้อมกับถามต่อว่า จิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่หนึ่งสลายไปแล้วงั้นหรือ หลินเทียนได้ตอบกลับไป ระหว่างนั้นเขาก็ได้แต่ยืนโง่งมอยู่กับที่ ก่อนที่เขาจะอดขมวดคิ้วไปกับท่าทางของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้